ซอยกันมื้อนี้
เอาจังไหนก็อยู่หันในโซ่แจงก็ว่าสอดแจงจะนี้จากพี่น้องอยากรับอยากนอนก็บ่ต้องเมื่อบานดอกเมื่อบานหมู่กับบ่มีอยู่นี่แหละจังหมู่หลายนะครับเดี๋ยวหมอลำสีเบิ้งสีแย่งเอาดอกนะครับยามมื้อเช้าก็สิปลุกเอาดอกนะครับ
ครับ ครับ
ฝนบ่ตกแน่นอนมีแต่ความชุ่มความเย็นมื้อนี้
เพราะว่าตกครับว่าตกถามแล้วพ่อ
ครับผมเอาจังไหนก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ร่วมอนุโมทนาบุญนำกันนะครับและก็ขอฝากไว้นะพี่น้องเด้อฝากร้านหมูกระทะอาฟูของ ลูกท็อปนรากรไว้ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยไปกินแล้วแต่บ่เคยไปกินก็ลองเช็คอินเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้ออาฟูหมูกระทะ
ครับอยู่ในเมืองโคราชนะครับ
ครับอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านกะขี้หะมันบ่โลกคือเอื้ออาทรก่อน
หมู่บ้านบ้านเอื้อบ่ครับพี่
เอื้ออาทรเนาะ
พ่อไปบ้านเอื้อเนาะอยู่กับตรงใกล้ๆกับหมู่บ้านเอื้อ
แม่นบ่นารากร
ถูกปะล่ะ
อยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนาะ อ่ะ
บอกพี่น้องนี่ล่ะอยู่ไสก่อน
อยู่เอื้ออาทรหนองจบกครับ
อ๋อเอื้ออาทรหนองจบกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเป็นไงก็ขอฝากร้านลูกไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับร้านไอแม็กนี่ยังพอได้เปิดครับกำลังมุ่งหลังคาอยู่
ไกลแล้วพออีหลีไกลแล้วครับไกลแล้วปิดวงนี่ละปิดวงนี่ละ
ครับผมเอาตั้งแต่ขอให้ผลบุญที่พี่น้องร่วมกันสร้างกับลูกกับเต้ากับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในมือนี้จงส่งผลให้พี่น้องและครอบครัวและบริวารผู้ใกล้ชิดจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยเพชรสิ่งใดก็ขอให้รุ่ล่วงสมความมุ่งมาปรารถนาเดินทางไกลๆแคล้วคลาดปลอดภัยเพชรสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้าให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้กินบ่ไหวให้ใส่ครับสำหรับช่วงนี้ผมเลยลูกๆสิขอลูกทอกลูกเจ๋งเป้งลูกหยองก็สิไปเปลี่ยนชุดแล้วก็สิไปแต่งหน้าแต่งตาใส่ชุดผิดออกมาล่ำสู้พี่สู้น้องฟังนะครับสำหรับผู้อยากถ่ายรูปก็เอาไว้ช่วงหลังก็แล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้องครับเอาเต้นเมื่อยแล้วครับบูธเป๊ปซี่ของเฮายังมีน้ำเอาเครื่องดื่มนะครับบริการพี่น้องกันอยู่
โอ้ยเดี๋ยว
อะไรพ่อ
พ่อขอบคุณพี่แม่ก่อน
โอ้
โอ้คนสิหลายอยู่มื้อนี้
ยมาขักมาเดียเถอะแฟนคลับ
ครับขอบคุณแม่ยิ้มกทม
ครับ
ขอบคุณมาลัยจากแม่ยิ้มขอบคุณแม่รัฐโคราชนะครับผมแล้วขอบคุณเอาผู้เก่าตัวนี้
ครับ เออเนาะ
ขอบคุณแม่นุจรีกทม
ครับ
ขอบคุณแม่ตาโคราช
มาทั้งนี้พ่อ
มาทางนี้ขอบคุณแม่เกดผู้ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ขอบคุณแม่ติ๋ว แล้วก็ขอบคุณแก๊งนางฟ้า อาลีลูกพลอยลูกมนน้องก้อยแล้วก็ใครอีกขอบคุณแม่เหมียวโคราชเบิร์ดอยู่บ่ลูกนั่งอยู่เอ๋แม่ติ๋วเอาแล้วก็ขอบคุณแม่กุ้งนะครับวันนี้ก็